วันนี้มาแข่งรายการอะไรครับบางฝอย
สี่ยกแปดดอกแฟนซีครับ
นี่ครับ สนามสนามนะครับ
พลาหาดพลา
นี่ครับ นกนกเยอะไหมครับวันนี้
วันนี้น่าจะ
นี่ครับ
ยี่สี่ยี่ห้าตัวนะครับ
นี่ครับบางฝอยมากี่ตัวครับวันนี้
สองตัวครับ
นี่ครับ
มีเจ้ายำยำกับเจ้าแสบ
ยำยำครับ นี่ครับ
พอ
เดี๋ยวมาถ่ายดูใหม่ครับ ตอนแข่งครับนี่ครับ ครับ พี่เดชเอานกมาแข่งกี่ตัวครับวันนี้ นี่ครับแฟนซีของพี่เดชครับ ชื่อชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ยังไม่ตั้งชื่อครับ
ขโมยเข้ามา
มัจนะมัจนะ
นี่ครับมัจนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวก็รู้
นี่ครับ เตรียมตัวนกขึ้นแล้วนะครับ เตรียมตัวนกขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ เจ้ายำยำครับ เตรียมตัวแข่งนะครับ นี่ครับ
น่าเดชเลยนะ
นี่ครับ กรรมการทำการเขียนเบอร์แล้วนะครับ จับเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้แขวนนกแล้วนะครับ สนามหาดพลานะครับ รายการแรกครับ แฟนซี สี่ยกแปดดอกครับ แฟนซีนับดอกนะครับ ครับ เดี๋ยวมาติดตามตอนแข่งอีกทีนะครับ นี่บรรยากาศถ่ายดูครับก่อนแข่งครับ นกเยอะนะครับวันนี้
ทำไอ้อะไร
แฟนซีนะครับ
เนี่ยไหวเราไปทำสปีกเกอร์ให้ตั้งเดียว แกไม่บังใจอันเสียเวลาก็เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนี่
แต่เดินไปว่าวัวผ่านไม่ใช่ตรงใกล้ที่วัวเนี่ยปลาปลาไอปลาวันนนบานน่ะ
มันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า
ห้ามมากเลยก็ไม่ได้ว่า
สี่แล้วนี่เนนเพิ่งคู่เดียว มันก็ร้อง ช้า
จับเบอร์ไว้ก่อนนะครับจับเบอร์ไว้ก่อนนะครับ
เริ่มนะครับ เบอร์สิบเก้านะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ เบอร์สิบเก้าครับ
ไม่เอา ยี่สิบ
ต่อไปเบอร์ยี่สิบนะครับ
หนึ่ง
มาหนึ่งดอกครับตอนนี้
สอง
สองดอกนะครับ สองดอกนะครับ นี่ครับแสบหนึ่งดอกนะครับ
สองเร็วแสบ สองมาเร็ว สอง
สองดอกนะครับเจ้าแสบ
ดอกหนึ่งแสบ แสบสาม
สามดอกนะครับ
แสบแสบ แสบมาฐานเยอะ
สามดอกครับเจ้าแสบ ต่อไปตัวนี้ครับเบอร์สิบสอง นี่ครับตัวนี้ครับเบอร์สิบสองครับ มาหนึ่งดอกนะครับ หนึ่งดอกครับตัวนี้ สิบสามครับ ไปครับ
เด็กวงดออะไรมึงเอาอะ
ช่วงมายืนข้างหน้าเลย ชัด
สายโชว์อย่างเงี้ย
นี่ครับจอมยำครับ
ไปยำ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 
ยำ เร็ว
แรงมาอีก
เร็ว
แรงมาอีก
หนึ่งดอกครับ
ยำดอกเร็ว ยำดอกหนึ่ง
ยำเร็ว
เร็วดอกหนึ่งเร็ว
สองดอกครับ
เยี่ยมแรงมาไอ้สัตว์ พอดีอ่ะ
ห้าครับ
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน เฮ้ยอย่าโบกพ
ย่าง ไม่มี
ไม่รอนะครับ ต่อไปเบอร์สิบหกนะครับ
มัจนะ มัจนะ มัจนะหนึ่งมัจนะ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  นะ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 
เร็ว
นะเร็วสองนะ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 คลองทรายเร็วเร็วเร็วนะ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 
สองดอก
สองดอกครับ
สิบเจ็ด
ชนะชนะน้องสองดอก
ร้องอ่ะ มันไม่ร้องมาก่อนนะนี่
วันนี้ดุพี่เนาะ
ฟ้า
วันนี้ดุอ่ะ
ฟ้า ฟ้า
ไอ้ไว้
ไม่ออกครับ ไม่มี
มันจะตีกันตรงนู้นนะพี่เหรอ
สิบแปด
เบอร์สิบแปดครับ
หนึ่ง
หนึ่งดอกครับ
สอง
ปึ๊บสาม
สาม
สามดอกนะครับ
สามดอก สิบเก้า
สามตัวแล้ว
นี่ครับนกห้ารางวัลนะครับเข้าหกตัวครับ นกเข้าหกตัวนะครับ
หางสามใบเข้าหางสามใบ
มันอยู่ที่นกไม่ได้อยู่ที่หาง
มันชื่อสามใบนะ
นี่นี่นี่ครับ เจ้าแสบครับ
เอาเลยครับน่าจะกินเลยครับ
มีชิงไหมมีชิงไหมครับ
นิ่มนะครับ
มีชิงไหมครับ
ไม่ต้องน่าจะไม่ต้องชิง
นี่ครับจอมยำเข้าครับนี่ครับ
เขาหาใช่ปะ
นี่ครับ
แล้วก็ไป
มันปั่นอยู่เลยเนี่ยเขาหากันตามหกตัว
นี่ครับจอมยำครับ
สามตัวห้ารางวัลก็ได้ตังค์เยอะไปอีก
ไม่มันนกหก
นี่ครับจอมยำครับ
เข้าหกตัวเอาห้ารางวัลใช่ปะ
เข้ารายการแรกนะครับ เข้าครั้งแรกนะครับ กินเลยครับวันนี้
ไม่ไม่ไม่มันมันนกเกินด้วยมัน
นี่ครับเจ้ายำยำครับ ย้ายค่ายมาแล้วครับ
ถ้าเขาไม่จ่ายหัวก็น่าจะพอดีอ่ะคนละสามร้อย
นี่ครับบรรยากาศการแข่งขัน
เอามาเฉลี่ย
กงหัวจุกแฟนซีนับดอกครับ นี่ครับมัจนะครับของพี่เดชนะครับ เข้ารอบนะครับตอนนี้
เที่ยวแรกครับเที่ยวแรก
เที่ยวแรกครับ นี่ก็เที่ยวแรกครับ หลังจากเปลี่ยนเจ้าของครับนี่ครับ
สิงว่ะสิงว่ะ
เย็ด
นี่ครับ นี่ครับ
ทิ้งไหมเนี่ย
พี่เดชครับ ยอดครับนี่
พี่เอาอาหารนะ